นี่อยู่เมืองในหมอกเลยนะครับ จะถึงอ่างขางแล้วครับเหลืออีกประมาณสิบกิโลครับ แต่มืดมากครับหมอกลงมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ทาง แต่สวยครับ
วิอันนี้สวยเพราะว่าไม่เห็นไอ้นี่
เดี๋ยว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 ต้นสุดท้ายเนี่ยออกเลย โอเค
สวัสดีครับเรากำลังเดินทางสู่ อ่างขางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ที่ ม่อนสนก่อนที่จะเข้าเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ ตอนที่เราวิ่งมานะครับ มีหมอกตลอดทางเลยนะครับ ตอนนี้หมอกหายแล้วก็มีฝนตกมาเรื่อยๆนะครับสองสองข้างทางนี่มีดอกนอกนางพญาเสือโคร่งตลอดระยะทาง ฝนนี่ตกพรำๆตลอดทางเลยนะครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ที่เลี่ยงเลี่ยงมาจากเส้นทางหลักที่อีกเส้นทางหนึ่งผมผมจำชื่อไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นสูงชันเลยครับ ทางนี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดนี่เป็นเส้นทาง เป็นเส้นทางที่แบบเมื่อก่อนเขาห้ามวิ่งแต่เดี๋ยวนี้วิ่งได้ ชันน้อยกว่าทางนู้นนะครับ แต่สองข้างทางนี้สวยงามมากนะครับ ส่วนใหญ่คนก็ขึ้นทางเดี๋ยวนี้คนขึ้นทางนี้กันเยอะนะครับ และต้องระวังนิดนึงนะครับ มาเส้นทางนี้ถนนจะแคบและโค้งนะครับ แต่ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ สงสัยวันนี้นะครับ เราคงต้อง เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ มาลุ้นกันว่ามีทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ เพราะฝนตกตลอดทางคงมาลงมาถ่ายรูปอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้เช้า จะมีทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ คาดว่าน่าจะมีนะครับ ฝนตกหนักขนาดนี้ นะครับ ยังไงเราก็ชมวิวข้างทางกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราตื่นขึ้นมาครับ ทะเลหมอกจัดเต็มนะเต็มมากๆแน่นเลยครับ สวยงามมากนะครับ โอ้โชคดีมากเลยเมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลยครับ ออกไปไหนไม่ได้เลยครับ แต่ตื่นเช้ามานี่ ประทับใจมากเลยนะครับ สวยมากครับ ชมภาพกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ มีแสงสว่างขึ้นมาสวยมากเลยครับ มาชมณจุดตรงนี้สวยจริงๆครับ เมื่อคืนตอนเรานอนนะครับ เราคิดว่าฝนตกหนักจะมีหมอกไหมนะ หนักตลอดคืนเลยครับ ดีนะครับที่เราเอา ไฟชีตมาด้วย เลยโอเคครับ แต่ตื่นเช้ามานี่ ทุกอย่าง หายเหนื่อยไหมครับ ที่เหนื่อยล้า กลัวนู่นกลัวนี่ ตอนนี้ เห็นภาพแล้ว ชอบมากครับ สวยมากครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาได้เห็นกันนะครับ ลองมาชมกันนะครับ เขาบอกว่ามีตลอดนะครับ ช่วงนี้ อย่างที่เราเคยพูดเสมอครับ ไม่ว่าระยะทางไกลแสนไกลแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะผ่านร้อยโค้งพันโค้ง พอมาถึงจุดหมายปลายทางมักเจอสิ่งสวยงามเสมอครับ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ณ ม่อนสน ดอยอ่างขาง แล้วก็ชมภาพกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นเต็มๆนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน ตอนนี้นะครับ พระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเหนือเมฆแล้วครับ ชมกันไปยาวๆเลยครับ ตอนนี้คน มากางเต็นท์กันเยอะนะ กางเต็นท์กันแน่นพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นเต็มที่นะครับ สว่างแล้วนะครับ ดูกันเต็มๆนะครับ หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ทะเลหมอกสวยอีกแบบนึงเลยนะครับ จากนี้ไปเราดูวิวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เกษตรหลวงอ่างขางนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพสวยๆมาให้ชมกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เกษตรหลวงอ่างขางเลยนะครับ สวัสดีครับ